มาตรวจงานใช่ไหม
Ja, ich muss dann wieder
Ich mag jetzt Pause, das geht weiter. ใช้จังเลย
Okay.
Bye, tschüss.
See you. Ah.
Good morning ค่ะ สวัสดีตอนเช้าของวันจันทร์นะคะ วันนี้แนนจะพาเพื่อนมาทำความสะอาดบ้านกัน วันนี้อยู่บ้านแล้วก็อากาศไม่ดีนะคะ วันนี้ก็คืออาทิตย์นี้อยู่บ้านทั้งอาทิตย์นะคะ วันนี้แนนก็จะลงไปเก็บห้องด้านล่างนะคะ เพื่อจะเตรียมตัวจะทำแบบ เปลี่ยนอะไรนะเขาเรียก เปลี่ยน ธีมของบ้านเป็นคริสต์มาสนะคะ อยู่บ้านเนี่ยงานบ้านทำเองเกือบทุกอย่างนะคะ แล้วก็อยู่นอกบ้านเนี่ยก็คือก็ฉันไปมีชีวิตของฉันอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวไปเก็บบ้านกันนะคะ ถ้ามีเวลาเหลือเนี่ยก็จะทำคลิปตอนที่เก็บบ้านเพื่อที่จะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้านเป็นคริสต์มาสด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่ทันก็เอาไว้คลิปต่อๆไปนะคะ เพราะว่าจะทำ Vlogmas ด้วย เพราะว่าคุณแม่จะมาเยี่ยมนะคะในช่วง December ก็จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศของ เมืองที่จัดแบบ Christmas market นะคะ ก็ไปกันแต่อาจจะไม่ได้ทำแบบคลิปใหญ่ๆ อาจจะทำเป็นแบบ story หรือว่าเป็นคลิปเล็กๆ สั้นๆ อะไรเงี้ย แต่จริงๆอยากจะเก็บไว้ทุกเมืองที่ไปนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะไปได้กี่เมืองนะคะ แต่ใดเนี่ยจะทำ playlist ไว้ใน TikTok แน่นอนนะคะ เพราะว่าคุณแม่มาจะได้มีกิจกรรมทำนะคะทำอาหารให้ลูกกินด้วยอาหารอะไรที่ลูกอยากกินแม่ก็จะทำให้กินนะคะ ก็ตอนนี้เก็บครัวก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณหญิงแม่มาในเดือนหน้าเนี่ยเขาต้องใช้ครัวแน่ๆนะคะ ก็เริ่มจากการเก็บชั้นวางของนะคะ นี่นะคะ เมื่อกี้ก็พยายามเก็บแบบข้าวของอาหารแห้งที่มันหมดอายุนะคะนี่ตู้พังอยู่นะ หมดอายุนะคะ แล้วก็ทิ้งไปแล้วก็ เก็บ โอ้ยก็มีแอบรกบ้างนะคะ บ้านนี้มีลูกชายอยู่อะเนาะ ก็อาหารแห้งนะคะ ปลาห้งปลาแห้งอะไรเงี้ยเผื่อแบบคุณแม่เราจะได้กินนะคะ ก็แยกไว้นะคะว่าอันไหนเป็นแบบ ครัวไทยอันไหนเป็นแบบครัวฝรั่ง เนี่ยสกปรกมากเดี๋ยวต้องเช็ดตรงนี้ด้วยนะคะ ก็หลังจากนั้นก็ไปเก็บห้องใต้ดิน เพราะว่าจะรื้อเสื้อผ้า ไปบริจาคนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บบ้านกันค่ะทุกคน หนึ่งวันทำงานของเรา ทำงานบ้านนะคะ เก็บบ้านวนไป นี่นะคะ เราจะต้องเอายาง อันนี้เป็นยางของน้องมินิ อันนั้นเป็นยางของ Mercedes นะคะ แล้วก็กล่องเดี๋ยวจะต้องรื้อของออกไปทิ้งนะคะ วันนี้ ก็ห้องเก็บของ ห้องเก็บของเยอะนะคะ แล้วก็ห้องนี้เป็นห้องตากผ้า แล้วอีกห้องหนึ่งก็เป็นห้องเก็บของอีกนะคะ ทุกคน Baba เนี่ย Karton muss wir wegschmeißen da hier
Welche Karton?
Die Kartons hier, da müssen wir Platz haben, weißt du?
Ja, ich weiß nicht, ob du noch welche brauchst von den Kartons.
Nee, schmeißen wir weg. Und guck mal, wir müssen sortieren die ganze Flaschen, das ist nicht von uns.
Welche Flaschen?
Da, guck, und Milch abgelaufen.
Die kann man wegschmeißen, ja.
Wir müssen mal Zeit nehmen und dann mal wieder sortiert.
Ja, aber
Und dann Weihnachten.
Weihnachtsdekoration. Ja.
So เรามาหาของแต่งบ้านคริสต์มาสกันนะคะ แล้วเราก็เลยเนี่ยต้องมารื้อห้องแต่งตัว นี่นะคะ เทียนอันนี้ก็จะได้ใช้อีก Ich mag schon Weihnachtskranz, oder? Wie heißen? Advents
Adventskranz.
Adventskranz, ja.
Ja, Sonntag ist erster Advent.
Ja, am Sonntag, oder?
Ja.
ตอนนี้นางกำลังรื้อเสื้อผ้านะคะ เพราะว่าโอ้ยขี้ฝุ่นเห็นไหมที่ปลิวมาเนี่ย เพราะว่านางกำลังจะเอาตู้เสื้อผ้ามาใส่ใหม่นะคะ แล้วก็รื้อตู้เก่าออกไป เอาชั้นรองเท้ามาเพิ่มนะคะ ดูสิ ห้องเสื้อผ้าคือแบบรกมากนะคะ แล้วก็จะเอาเตียงอะไรพวกนี้ออกไปให้หมดนะคะ แล้วก็ทาสีใหม่เป็นสีขาวก็คือทำห้องเสื้อผ้าใหม่หมดเลยนะคะ ทุกคนเราเก็บห้องซักผ้าเรา <laughs> นี่นะคะ อันนี้ก็คือเสื้อผ้าที่จะเอาไปทิ้งนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าเหนื่อยมาก ห้องก็คือรกแล้วทำไมมีโค้กมาวางอยู่2ขวดนะคะ โอเค ซักผ้านะคะ ดูดิห้องรกมากนะคะ และอันนี้ก็คือเสื้อผ้าที่จะเอาไปทิ้งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะเก็บอีกค่ะ ยังมีอีกหลายถุงนะคะ ที่ต้องเก็บจ้าทุกคน หลังจากที่เราไปเก็บห้องข้างล่างมารีดผ้าซักผ้านะคะ ตอนนี้ก็มาตะลุยที่ครัวต่อเลยจ้า แล้วก็จะทำอาหารรับประทานนะคะ ก็นี่นะคะ คิดว่าจะยำล้างตู้เย็นนะคะ เพราะว่าไม่มีอะไรในตู้เย็นเลย มะเขือเทศก็ไม่มีนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปอาบน้ำแล้วก็จะนอนกลางวันนะคะ เดี๋ยวมาดูอาหารการกินของเรานะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะยำขนมจีนกินแบบเร็วๆนะคะ กินใส่กะละมังเลย อยู่บ้านไม่ต้องสร้างภาพอะไรเยอะ กินใส่กะละมังไปเลยจ้าทุกคนจวกเลย อันนี้ช้อนสลัดไม่ได้ใช้ช้อนนี้กินนะ ใช้แต่ส้อม ใช้มือจกไปเลยจ้ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวกินเสร็จก็ไปลุยงานบ้านต่อนะคะทุกคนเนาะใส่น้ำปลาร้าด้วยแหละ ทุกคน <laughs> หลังจากที่ทำงานบ้านมาอย่างหนักมากนะคะ ก็คือเหนื่อยแหละที่ทุกคนเห็นว่าแบบมันเร็วๆนู่นนี่นั่นแต่แบบโอ้โหรีดผ้านี่ก็ลอกไป3 ชั่วโมงแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ไปนอนกลางวันใช่ไหมพอตื่นจากนอนกลางวันก็อาบน้ำสระผมนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะต้องออกไปมิวนิกตั้งแต่ตอนเช้าตรู่เลยก็เลยอาบน้ำสระผมตั้งแต่วันนี้นะคะ พรุ่งนี้จะอาบน้ำไหมอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ว่าคงอาบแหละ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำกับข้าวแล้วตัวเหม็นอีกก็คือเดี๋ยวพอทำกับข้าวตัวเหม็นใช่ไหมเราก็แบบอาบน้ำแบบลวกๆอะค่ะ แล้วพรุ่งนี้เช้าก็ไม่อาบแล้ว เพราะมันหนาวมันจะอาบอะไรกันนักกันหนา เข้าใจแล้วว่าทำไมคนเยอรมันถึงไม่ค่อยอาบน้ำ <laughs> เราก็เป็นแล้วนะ เดี๋ยวไปแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะ ไปไดร์ผมแป๊บนึง แล้วก็จะไปดื่มกาแฟทำจิตใจให้สงบ เพราะว่าเหนื่อยเหลือเกินนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงกว่าๆแล้วนะคะ เดี๋ยวก็มืดแล้วอะอากาศที่เยอรมันแบบ ไม่ไหวอะฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมแบบ โอ๊ยพูดไปก็เท่านั้น โอเคค่ะ เดี๋ยวไปทำงานบ้านต่อ <laughs> กินกาแฟเสร็จไปขัดห้องน้ำอีกนะจ๊ะไปล้างห้องน้ำห้องน้ำจะมี2ห้องชั้นบนชั้นล่าง ก็ไปล้างห้องน้ำหลังจากนั้นก็ จะทำความสะอาดอีกรอบนึงก็คือแบบดูดฝุ่นถูพื้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือน่าจะทำวันศุกร์นะคะ เพราะว่าไม่ไหวแล้ววันนี้เหนื่อยมาก ขอพักนะคะ อาทิตย์หนึ่งทำความสะอาดบ้าน2ครั้งพอถ้าหยุด ถ้าไม่หยุดก็คือทำอาทิตย์ละครั้ง ถ้าช่วงไหนที่เราไม่อยู่บ้านเนี่ย ก็ลูกสามีนะคะ เป็นคนทำความสะอาดดูดฝุ่นทำแบบตามมีตามเกิดอะเธอนึกออกไหมแบบดูดฝุ่นแล้วก็ขัดส้วมให้ฉันแค่นั้นที่เหลือนางก็ไม่ได้ทำ <laughs> โอ๊ยตายแล้ว ฉันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้บ้านนี้แล้ว <laughs> คิดดีๆนะจ๊ะ ใครจะมีสามีฝรั่ง แล้วก็มีลูกติดเนี่ยเหนื่อยนะ บอกจากใจเลยว่าเหนื่อยมาก การมีลูกติดเนี่ย พวกก็แบบไม่ได้เป็นระเบียบเลยนะจ๊ะ ลูกเลี้ยงฉันเนี่ยฉันก็เหนื่อย บ่นไปก็เท่านั้นนะคะ เพราะว่าบ่นไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา <laughs> ได้แต่ความปวดร้าวในตัวฉันเอง โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราขออนุญาตไปดื่มกาแฟนะคะ แล้วก็ไปขัดห้องน้ำต่อ แล้วเดี๋ยวมื้อเย็นวันนี้เราจะทำแบบอาหารคนเยอรมันจริงๆ ฉันรักผู้ขนาดไหน ฉันรักสามีฉันขนาดไหน ฉันทำอาหารเยอรมันให้สามีฉันกินนะคะ เวลาทำอาหารนี่ต้องทำแยกนะ เรากินยำขนมจีนใช่ไหม สามีเรากินไม่เป็นอะปลาร้านางก็กินไม่เป็นอะไรเงี้ย เราก็ทำแบบ potato soup อ่ะนั่นแหละค่ะ ก็หลังจากที่กินอาหารมื้อเย็นกันเสร็จนะคะ จะต้องไปนั่งเฝ้าสามีนั่งดูข่าวด้วย เพราะว่าเขาจะบังคับให้เราดูข่าว เขาบอกว่ารู้ไว้ใช่ว่าเรื่องแบบรอบตัวเธอควรจะรู้วันละ15นาทีดูข่าวนะเธอ โอเค ไปค่ะ เดี๋ยวแนนขอตัวไปดื่มกาแฟแล้วเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวมื้อเย็นกันเลยนะคะ Was machst du hier?
Ich nur Hallo sagen.
Was? มาตรวจงานใช่ไหม
Ja, ich muss dann wieder hoch.
Ich mag jetzt Pause, das geht weiter mit dem Putzen.
Der Staubsauger ist noch bei dir oben, glaube ich. Oder wo ist der Staubsauger jetzt?
Beim Ankleidezimmer.
Ja, muss man benutzen, gell?
ใช้จังเลย
Okay.
ไป Tschüss.
See you. Ah, schön, ein bisschen Weihnachtsschmuck. Soll ich noch hochbringen, was?
เดี๋ยวสิให้มันใจเย็นๆหน่อย Mach ich das am Donnerstag, lass mal auch mal genießen Kaffee. Yes.
Ja, du hast mal gesagt, ich soll hochbringen.
Nichts mehr.
Nichts mehr. Okay, erledigt.
Heute nichts mehr. Erst am Donnerstag.
Okay, erledigt.
ใช้งานใช้มันใช้จัง
Ja. Du musst noch erledigen mit dem das Siegel hier, gell? Nicht vergessen.
Mach ich morgen. Also musst du dann auch drücken. หลังจากที่เก็บตู้เย็นเก็บห้องน้ำดื่มกาแฟแล้วนะคะตอนนี้มาเก็บห้องเสื้อผ้า ดูสิเราอะเผลอเลยไอ้กล่องเครื่องสำอางอันเนี้ยทุกคนแล้วมันมีแบบเครื่องสำอางแบบสีจงสีจันแบบเยอะแยะที่ต้องเอามานั่งทิ้งอะค่ะทุกคน อันนี้เราจะเก็บห้องแต่งตัวของเราชั้นบนนะคะอันนี้เป็นห้องแต่งตัวอีกอันหนึ่งซึ่งห้องนี้จะให้ไว้รับแขกนะคะ คือคุณแม่กับพี่สาวจะมานอนห้องนี้ค่ะเฮ้ยงานบ้านเยอะเลยนะคะ ทุกคนวันนี้ดูสิเสื้อผ้าแบบกองแบบเยอะมาก ตายชีวิตฉัน
Los.
Guten Appetit
Danke.
นี่นะคะ เราทำ potato soup ให้สามีแล้วก็ขนมปังกระเทียมพริกไทยนะคะ Ich wollte eigentlich Brötchen für dich holen, aber ich bin zu faul dafür. Probier mal.
Nee, passt schon.
Wow, amazing. อร่อย
จริงเหรอ
จริงเหรอ
Wie viele Punkte gibst du mir?
10 Punkte.
ว้าว
อร่อยมากมาย
อร่อยจริงเหรอ
อร่อยจริงอ่ะ
จริงไหม
Ja,
โอเค
hundertprozentig. Schmeckt sehr gut.
กินเข้าไปช้อนเดียวเอง
Gut gekocht. Gut gekocht.
Du hast nur einmal ein bisschen gegessen davon. Geht weiter. อืม โอ้ย
Sehr gut.
So งั้นปิดคลิปไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
Let's go.